ขอเจริญพรญาติโยม ทุกท่าน เข้าสู่ช่อง ทางการประชาสัมพันธ์ เผยแผ่ข่าวสาร ของวัดม่วงหวาน จังหวัดสระบุรี วันนี้ก็จะนำทุกท่าน มา รับชม การ ดำเนินงาน ของ ช่างนะ ในวันนี้ก็จะเป็น ภาระงานการ ปรับปรุง ทาสี อุโบสถ ก่อน ที่ จะได้ จัดงาน ปิดทอง ฝังลูกนิมิต ใน วันที่ 9 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะ อุโบสถนี้ก็ได้สร้างมา ตั้งแต่ 2540 48 49 นะเริ่ม ลง วางศิลาฤกษ์นะ เริ่มลงหลักฐาน มาแล้วเสร็จ ใน ช่วงปี 2553 54 นะก็ 4-5 ปี แล้วหลังจากนั้น หลวงพ่อเจ้าอาวาส ผู้ที่ท่าน ได้ริเริ่ม ก่อสร้าง ก็ได้ถึงแก่มรณภาพไป ก็จะมีรักษาการเข้ามา ดูแล อยู่สอง ช่วงนะ สองช่วงสองท่าน งานอุโบสถก็ยังค้างคาอยู่ จน เจ้าอาวาสนะรูปปัจจุบัน แล้วก็เข้ามา สานต่อนะ ใน ส่วนนี้นะ ก็จะมีการเทพื้น โดยรอบ อุโบสถ เนื้อที่กว้างก็ประมาณ30 คูณ 40 เมตรนะ ที่เทพื้นรอบอุโบสถ ซึ่งการ ดำเนินงานการฝังลูกนิมิตก็ มีกำหนดการขึ้นแล้วอีกครั้งแรกนะก็เดือนกุมภาพันธ์ 2564 แต่ในช่วงนั้น ก็ มี เรียกว่าโรค ระบาดเกิดขึ้นนะงานก็ได้ ยกเลิกไป 2 ปีนะ แล้วก็กลับมาครั้งนี้นะก็ จะได้ดำเนินการให้ แล้วเสร็จนะในส่วนของ ที่เกี่ยวเนื่องนะครับ พระธรรมวินัยนะ แล้วก็ได้ฝังลูกนิมิต ให้เสร็จสิ้นสำเร็จไปแล้วก็ ญาติโยมศรัทธา ก็จะได้ ทำการอุปสมบท นะ กุลบุตรนะใน อุโบสถหลังใหม่นี้นะ ซึ่งช่วงนี้นะก็ คงจะไม่มีฝนนะ ช่างก็เลยได้เข้ามาหน้างาน อาจจะมีลม บ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นปัญหานะ ตัวนี้ก็จะเป็นอุโบสถหลังเก่า ซึ่งสร้างขึ้น ตั้งแต่ ประมาณ 2,400 ต้นๆนะ ตามที่มีจารึกไว้ การบูรณะ ซ่อมแซมครั้งแรกนะก็ 2493 นะ หลังนี้ก็คงจะสร้างมานานก่อนหน้านั้นอยู่หลายสิบปีนะ มีการบูรณะ 2493 นะครั้งแรกนะ แล้วก็ครั้งที่สอง ก็อยู่ในช่วงพ.ศ. 2543 นะ ก็ ใช้เวลาหลายสิบปีนะ หลังจากนั้นมา ก็เรียกว่าชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แล้วก็ไปได้ บูรณะ นะ รอบสุดท้ายก็ในปี 2560 61 นะ 61 62 นะ ก็อยู่ในช่วงละ20 กว่าปีนะในการบูรณะแต่ละครั้งนะ แล้วก็เมื่อหลังใหม่เกิดขึ้นก็จะใช้หลังเก่าเป็นวิหารนะ ประดิษฐานพระนะ สำหรับ คลิปนี้นะก็จะได้เผยแผ่ประชาสัมพันธ์ ในส่วน ของ การบูรณะ ปรับปรุง ทาสี พระอุโบสถ ให้มีความสดใส ขึ้นนะก่อนที่จะ ได้ปิดทองในช่วงเดือนทันในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะ ก็วันที่ 9 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2567 ก็ฝาก ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบแล้วก็ได้นำข่าวสารเผยแผ่ไป นะ ให้ทุกท่านได้มาร่วมบุญตามวันเวลาดังกล่าวสำหรับ การประชาสัมพันธ์ในวันนี้ก็ ใช้เวลาเพียงเท่านี้ขออนุโมทนานะครับทุกท่าน ทุกคนให้มีความสุขความเจริญ